เอาเรื่องถึงที่สุดแน่ค่ะ หนูเล็กก่อนบ่ายเดือดมากคลินิกดังทักแชทมาหลังตัดขนหูหมาขาดสุดช็อกแอบปกปิดไม่รีบแจ้งตอนเกิดเหตุค่ะ ทำเอาสะเทือนหัวใจคนรักสัตว์อย่างมากนะคะหลังจากที่หนูเล็กก่อนบ่ายหรือว่าหนูเล็กภัทรวดีโพสต์ภาพน้องหมาที่เลี้ยงไว้ชื่อว่าชายโดยน้องหมาตัวนี้ค่ะถูกร้านตัดขนหมาตัดหูขาดเจ้าตัวเนี่ยทั้งช็อกแล้วก็โกรธมากๆเพราะว่านาทีที่เกิดเหตุทางคลินิกไม่ยอมแจ้งมาตรงๆค่ะ ซึ่งเจ้าตัวได้โพสต์ข้อความเล่าว่าปกติพาชายไปคลินิกอาบน้ำตัดขนประจำแต่วันนี้คิวเต็มเลยพาไปร้านตัดขนหมาแถวนั้นแล้วเขาตัดหูชายแล้วไม่ยอมโทรแจ้งแต่เอายาหยุดเลือดโปะไว้ที่เป็นขาวๆทิ้งเวลาไว้นานจนกว่าจะโทรแจ้งว่าเสร็จแล้วตกใจมากๆรีบพาหาหมอหมอบอกลึกมากสองเซนเลยหมอบอกว่าน่าจะพามาตอนใหม่ๆอันนี้แห้งแล้วแต่ก็ยังสามารถเย็บได้แต่น้องก็จะเจ็บอีกหนูใจสั่นมือสั่นโกรธมากๆตอนนี้น้ำตาไหลเลยชายคงเจ็บมากใช่ไหมลูกอยากปรึกษาพี่ๆที่รักน้องหมาเหมือนกันเจอแบบนี้ต้องทำยังไงเรียกค่าทำขวัญแบบไหนหนูไม่ยอมให้ชายเจ็บฟรีแน่ๆสงสารชายมากๆคือลึกขนาดนี้มึงตัดยังไงก่อน ต่อมาเจ้าตัวนะคะก็อัปเดตว่าได้พาน้องหมาทำแผลฉีดยาฆ่าเชื้อเรียบร้อยส่วนทางร้านตัดขนได้ทักแชทมาแต่ก็อึ้งหนักเพราะบอกว่าจะจ่ายค่าเสียหายตามจริงและค่ายาซึ่งมีการโอนเงินมาให้แค่ หนึ่งพันแปดร้อย บาทก็ทำเอาหนูเล็กเดือดอีกรอบว่าค่าเยียวยาจิตใจไม่จ่ายไลน์ไม่อ่านเดี๋ยวพรุ่งนี้แม่กลับจากธุระจะรีบไปจัดการพร้อมตั้งคำถามว่าถ้าลูกคุณไปตัดผมแล้วโดนหูขาดขนาดนี้เลือดจะออกขนาดไหนแถมยังปกปิดไม่รีบแจ้งอีกลูกคุณไม่เจ็บและคุณจะไม่มีความรู้สึกอะไรเลยหรอหมาก็คือลูกที่เราเลี้ยงมาอย่างดีไม่งั้นเขาคงตายนานแล้วชายแก่แล้วตาก็บอดสะโพกก็หลุดตั้งแต่เด็กคือเดินหรือดิ้นแทบไม่ได้แล้วยังต้องมาเจ็บตัวกับพวกทำงานสะเพร่าไม่มืออาชีพอีกคิดแล้วก็รู้สึกเสียใจที่ไม่รอตัดขนวันอื่นกลับร้านหมอประจำเพราะเห็นคนใช้ยาวมากและก็เลื่อนวันมานานหลายวันแล้วเลยค้นหาร้านแถวบ้านดูจนพลาดมาเจอร้านแย่ๆแบบนี้อีกทั้งหนูเล็กค่ะยังได้โพสต์ล่าสุดด้วยเปิดแชททางร้านติดต่อกลับมาแล้วเรื่องการจ่ายค่ารักษาตามความเป็นจริงพร้อมทั้งเผยด้วยว่าสองวันแล้วไม่อ่านไม่ตอบไม่รับสายไม่ยอมจ่ายค่าเยียวยาจิตใจร้านไม่มีสิทธิ์กำหนดเองว่าจะจ่ายแค่อะไรการที่น้องหูขาดความเสียหายเกินค่ารักษาอยู่แล้ว ขณะที่เพื่อนๆดาราหลายคนค่ะก็แนะนำว่าให้เอาเรื่องตามกฎหมายถึงที่สุดเพราะเข้าใจเราเลี้ยงหมามาเหมือนลูกเรามองเขาเป็นคนในครอบครัวสงสารน้องมากๆและถ้าร้านรีบแจ้งก่อนน้องอาจจะเย็บแผลได้ทันไม่ต้องเจ็บซ้ำสองหนูเล็กอาจจะไม่โกรธเท่านี้เพราะแผลที่หูคือลึกมากนาทีเกิดเหตุหมาอาจจะเจ็บมากแต่ถ้ารีบแจ้งยังพาไปโรงพยาบาลได้เย็บแผลทันทีนอกจากนี้ค่ะชาวเน็ตยังบอกด้วยว่าดูจากรูปหมาแล้วน้องตัวเล็กมากขนไม่ได้หนาจะมีอะไรมาบดบังสายตาทำไมถึงพลาดตัดหูเข้าไปได้ลึกจังเลยสงสารน้องน้องหมาก็มีจิตใจค่ะ